น้ำมากินนะ
สำบายดีปะลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน
น้ำขวดใหญ่นะ
มาพ้อกับช่องบ่าว ดุ่ยกับปะลุง
เออ
นี่ก็เพิ่งกลับมาจากในเมืองกับลุง
เสไป
มา ลม มาก็ได้แวะฮ้านก๋วยเตี๋ยว
ยับมาพี่อีกเลย
เพิ่นเอาดอกไม้มาใหม่
บ่ได้ ลม นั่งลงลูกหลาคำแพง อุ้ย ไม่น่าจะรอด
น้องแคน
เออ มันบ่เห็นบ่ กระต่างทางนั้นน่ะ เห็นอยู่
เห็น
เห็นอยู่บ่
เห็น
แจ้งอยู่
แจ้ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อีลำนำ อีดำไปใส่ว่าแม่มันน่ะ
<laughs> พากันไปเสริมสวย
อยู่ไสดำ
น้องดำ
มากินน้ำ แค่ไหนอะ เผ็ดป่ะจ๊ะ ไปกินไหนอยู่เผ็ดน่ะ หืม
คือว่าบ่ได้เผ็ดปานใด
ไปกินไหนอยู่ โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์น้องแคน
น้องแคนเพิ่นลอยแฮง สงสัยน้องแคนบ่ได้กินข้าวแต่เช้าเพิ่นบ่จักนี่
กิน
ยันว่าบ่ได้กิน มันเลยเวลาบ่จักนี่ มันเลยเวลาเพิ่นกินข้าวเด้
เลยอะไร บ่ายโมงแล้ว
แม่น บ่ายโมง
<coughs> บาดเจ็บอยู่พี่น้อง บ่อยากเว้า อีสานบาดเจ็บอยู่
<laughs> ว่าจะไปเรื่องหนึ่ง ดันกลับเรื่องหนึ่ง
เขาบอกว่าได้กำไร วันนี้ได้รับข่าวดีมื้อนี้นะ ได้รับข่าวดีแต่เมื่อวานนี้ ป้า ตัวมาเบิ่งดู เป็นตาแซ่บ อันนี้ของไอ้แคนนะ โอ้ย ลูกหลานคำแพง
เออ
เดี๋ยวจะกินบ่เบิด ขอกินซอย
คันเจ้าว่าแซ่บแซ่บฮ้านนี้นะ
แม่น
เฮาก็บ่เคยซิมจักเทื่อดอก เขาเจ้าว่าอิหยังก็ มันอันได้ของปรุงหลาย เขาเจ้า
เครื่องหลาย
เขาเจ้าบ่ขี้ถี่
เขาเจ้าก็บ่ขี้ถี่ ผัวเขาเจ้าก็หล่อ ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันชนะเลิศ ตัวนี้แหละ
มีแต่แนวหล่อๆ
ป้า ตัวน้ำคือลายไทยแคน ลูกหล้าคำแพง
ไอ้แคนเราบ่สอใส่เลย
มันจะไว้ให้อีเผือกกิน ไม่เผือกกินน้ำมันนี่น้ำนัวมัน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตอนแรกก็สิแวะกินข้าวแล้ว
ฮ้านไม่เปิด ฮ้านบ่เปิด
หมอหมากปิดวันอาทิตย์ดอกจักหมอไปไส
ฮ้านประจำบ่ลุงอยู่หั่น
ฮ้านประจำ เอ้า บ่าวมีมันเห็นข้าวปุ้นนะ มันก็ไปซื้อข้าวปุ้นแน่น่ะนะ
อืม
เราเห็นนะ
ไปเอากล่องกับพ่อลุงมีเจ้า
บ่ บ่ได้ตั้งใจไปเอากล่องดอก
แล้ว
ตั้งใจสิไปกินกัน
เอา
แอบแซบ แซบคักปานหยัง
มาไปเอากล่องมาสิไปแปลงอันแอร์รถ ไปได้แปลงทั้งแอร์รถได้แปลงทั้งหม้อน้ำ
ฉันบาดเจ็บ
ทีแรกว่าสิหยอดกาวหม้อน้ำบ่ไหวรถแล่นทางไกล
บ่ผ่านดอก
ยกสุดเลย ยกเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่
แซ่บได้น้ำมันนะแซ่บ
แม่นเขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บ
นัวนัว <coughs> จูเนียร์ โอ้ยเส้นติดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คือได้หน่อยแต่ว่าข้าวเปียกเห็นบ่
จักแหล้ว
<coughs> ตายอยู่ไสเนาะ
บ่เห็นรถเพิ่นหั้นสงสัยอยู่เรือน
ฮะ
เมือเรือนบ่จักหรือว่าอยู่ไส บ่เห็นรถเพิ่นในเรือนพ่อใหญ่
ตามมันก่อน ตาตาอยู่ไสตา ลงมาเฮือนดู
อ้าคือลมแท้วะ ตอนไปขี่รถเปิดแอร์ร้อนวาบเลย ธรรมดาเปิดแอร์สิเย็น
เป็นตาหน่ายเนาะ
ไปเปิดแอร์ร้อนวาบเลย
ท่านอนของนางเผือก
นอนมานอนเผานี่เลย คือว่าตอนทำมาตอนทำพารามาน่ะอยู่ภู มาผันมานั่งนี่มานอนในนี่
อยู่ไส
ตอนทำมาน่ะยังอยู่ภู อยู่บ่อนลุงสินพู้
อืม
เผาทางนั้นวะ ว่านอนแคนอิ่มเลย
หากินตอนเฟ้อน่ะ แต่นอน กระดองมันสิแดดเนาะ
แม่น คือว่าสิอันตอนไปน่ะคือว่าอยากแดดๆอยู่
มาเดี๋ยวนี้เด้
ตอนมาบัด
คือฝนสิตก
ครึ้มฝนสิตกบ่ มันบ่มีฮอดแสง เฮากินบ่ได้นะฮะแนวนี้นะ
เป็นอะไร
มันเผ็ด
พอดี
ออกฮ้อนท้องเฮาคันกินเผ็ดเลย ว้าไอ้ต้างานร้อยเลย ไวขนาด จวดจ้าดฟาดบึ้มไอ้ต้ามาแล้ว
อืม
ลุงพึ่งนำเมื่อกี้นี้ฮอดเลยป๊า
สวัสดีป้าลุง
ด
ยังบ่ทันปลดส่ง
งานร้อย
นาทีตี2 นาที
<laughs>
ลุงแชทไปเมื่อกี้ฮอดว่านาทีหนึ่งสอง
เนี่ยนั่นละฮอดซ้ำซะวะ หากะไป
จูเนียร์ไม่เสียงลงมา เออ อ่า ถ้ากันร่วมได้เอาไหนนะ
เออพอดีแล้ว
แล้วว่าสิถาไปส่งแม่เถอะ แล้วยังบ่ทันละเมื่อก็เลย เราถาเรา
อืม
แม่บ้านใกล้นะ อ๋อดอกไม้งามนะ
โอ้ยงามขนาดดอกไม้อะ มันเป็นรูปกับหัวใจอีกได้อันกงมันก็ได้
อืม
เฮาคิดว่ามันเป็นอันนั้นมันซื่อๆ
มันก็จะเอาปุ่มไปตามเล็ก
แม่น
นี่มีเล็กนะ
มันมีกรงอันเหล็กมัน
แม่นี่ก็เล็กก็จะปุ่มมัน
เออ
เรื่องไปแล้วเราอยากต้อนมันเราต้อนเราตามเล็ก
เวลามันอันมันผุ่มเป็นผุ่มขึ้นนะบ่ ให้ป้านุ่ง
มันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
นี่แม่ตาป้านุ่ง
เขามาถ่ายหุ่มกับเก็บเงินมันนะ
ป้านุ่งส่งเสือก่อนจังมา <laughs> ก็นี่
ก็นี่ไงวะ
อืม
เก็บเงินแสนละ 5,000
ภาพละ5,000
อืม
5,000ใช้ได้ยังบ่หลายเนาะ
แม่น
ใส่คางที่สองขางหุ่นสอง
ให้ลุงเราสิหามาอยู่ เราสิหามาหลายๆแล้วอยู่
ปลูกชนะเฮือนเนาะหาอุ่นมาใส่อีก เอาอุ่น
แล้วเราขุดให้มันเต็มเลยเนาะแถวนี้
งัวมาใส่
แล้วมันหายไปใส่มาสองต้น
แม่นบ่ลุง
ต้นอันใดลุง
อืม ดอกเรื่องๆเลย
อืม
ตะกี้เฮือนไอ้ดุย ดอกใบยาวๆทางสินะ แล้วก็ในเฮือน
นี่มันอยู่ในขณะคันไดนี่มันหก ตัดที่มันตายเลย
มันก็มีอะไรได้ครับ
มันบ่ปลงซ้ำอันตัวรากเหงานะว่าขุดออกเลย มาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วปะลุง
อืม
อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยนะปะลุง
ฝากกดติดตามไปรับชมช่องมาตาในเด้อปลาลุงยังวันถ่ายคลิปนะวันนี้ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
บ่ตาเพิ่นยากเวียก
พลาดได้
ตั้งกล้องมา